เอาเรื่องที่ดีๆเป็นประโยชน์สักเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
วันนี้ทางอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกคุณหมอสมชัย นิจพานิชเนี่ยนะฮะบอกว่า องค์การอนามัยโลกและสมาคมต่อต้านมะเร็งสากลนะครับซึ่งเขากำหนดให้วันที่สี่กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมะเร็งโลก
ครับ
นะฮะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ ร่วมกับสิบเอ็ดภาคี ได้มีการศึกษาวิจัยเห็ดหลินจือและสปอร์เห็ดหลินจือในประเทศไทยนะฮะที่มีการต่อต้านมะเร็งผลการศึกษาพบว่าเห็ดหลินจือมีสารสำคัญเป็นสารกลุ่มโพลีแซคคารายนะครับก็จะมีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยให้จิตสงบเป็นยาระบายอ่อนๆและสารกลุ่ม ไทรเทอร์ปีนเป็นสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ซึ่งก็จะพบมากในสปอร์และสปอร์ที่กระเทาะผนังหุ้มที่มีสารสำคัญและฤทธิ์ทางยาดีกว่าสปอร์ที่ไม่กระเทาะผนังหุ้มหลายเท่านะฮะแล้วก็ยังพบด้วยนะครับว่าสารสกัดดอกเห็ด และสปอร์เนี่ยนะฮะมีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีไม่เป็นพิษต่อเซลล์ปกติที่ไม่ใช่มะเร็งนะฮะ
ครับ
ความรวมง่ายๆก็คือว่าเห็ดหลินจือเนี่ยมันมีสารต่อต้านมะเร็ง
อืม
นะครับ ซึ่งทางคุณหมอเขาบอกนะครับว่าการใช้เห็ดหลินจือสำหรับผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะเน้นการส่งเสริมสุขภาพเป็นหลักนะครับอย่างเช่นการใช้เห็ดหลินจือต้มน้ำดื่มนะฮะเอามาต้มแล้วก็ดื่มแทนน้ำก็สามารถทำได้เองนะครับก็โดยการใช้เห็ดหลินจือฝานบางๆประมาณสัก สองสาม ชิ้นต้มในน้ำเดือด สิบถึงสิบห้า นาที
ครับ
แล้วก็ใช้ดื่มแทนน้ำได้ตลอดเวลาอาจจะมีรสขมบ้างเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
แต่ก็จะช่วยให้สดชื่นสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพนะครับ
อืม
นี่เห็ดหลินจือทุกวันนี้นะมีเยอะมีหลายรูปแบบนะฮะ
ใช่ ครับ
โดยเฉพาะ พวกที่เป็นอาหารเสริมนะฮะ
เออ
ฉะนั้นวิธีการเลือกซื้อนะฮะคุณหมอเขาก็บอกว่าเลือกซื้อเนี่ยดูจากแหล่งผลิตและการแปรรูปที่มันได้มาตรฐานแล้วก็รวมถึงกล่องใส่หรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่กันความชื้นได้ดีด้วยนะฮะ
อืม
ที่สำคัญควรจะผ่านการรับรองและขึ้นทะเบียนจากอย.ด้วย
ครับ
นี่เดี๋ยวนี้มีเยอะเห็ดหลินจือ
อืม
นะฮะ
เดี๋ยวนี้มีเอาแบบที่เขาอบแห้งมานะที่แล้วฝานมาเรียบร้อยอ่ะอันนั้นก็เอาไปต้มน้ำกินได้เลย
ผมเคยเห็นแต่เป็นแคปซูล
อ๋อเป็นแคปซูลใช่ไหม
อันนั้นง่ายกว่าอีก
ครับอันนั้นก็อันนั้นก็กินไปเลยใช่ไหมเออ
กินก็กินเลยเออ
แล้วมันแล้วมันสรรพคุณมันได้แต่เม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้แต่ถ้าให้ต้มใครจะไปต้มอ่ะ
ใช่มันก็ไม่สะดวก
ใช่ไหม มันก็ไม่สะดวก แต่เม็ดเต็มหน่วยไม่รู้แต่ดีกว่าไม่ได้กิน
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ครับ
ใช่
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า